สวัสดีค่ะสวัสดี FC ที่น่ารักของเจ๊พึ่งนะคะ ตอนนี้บอกเลย พี่ใหญ่ใจสปอร์ตมาช่วยแล้วค่ะทุกคนค่ะ พี่ใหญ่มาช่วยน้องเล็ก น้องเล็กบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจ เจ๊ก็ไม่ได้ตั้งใจจะบอกให้มันจมนะ แต่มันได้ยินเสียงกรืดเจ้าตัวเลยนะทุกคนจ๋า โอ้ยมันได้ยินกรืดแล้วมันก็ตกไปเลยนะมันตกไปเลยก็คือเจาะไปเลยนะคะลงไปเลยนะเนี่ยเจ๊พึ่งไม่ได้มีเจตนาว่าจะให้มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเมื่อเช้าก็โบกเทตรงนี้นะทุกคนดูความลาดเอียงของรถสิคะเนี่ย ดูทั่ว ดู โอ้ย ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม พี่ใหญ่ใจสปอร์ตจอมลงทุน ไม่ลงทุนก็ไม่ได้เพราะว่า รถขึ้นไม่ได้ค่ะรถขึ้นไม่ได้รอบนี้ขึ้นไม่ได้จริงๆค่ะ ต้องขอแรงจากพี่ใหญ่นะคะโดยผู้ขับเคลื่อนคือหัวหน้าจรอยนะจ๊ะ เอา ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเบาได้เบา เบาๆก่อนนะคะ โอ้ย ดูตนเนี้ยเนาะเอา โอ้โอ้โอ้อืดเอาอืดเอาอืด แตว ยกน้ำ เอา โอ้ฟ้าไทยหักเอา เบี้ยวเลย ออกให้เร็วออกให้ไว ออกให้เร็วออกให้ไว อัน
ใจคอนี่จะยกทั้งรถหนักเลยนะ
เคลียร์ขี้ดินออกก่อนละวะ โกยขี้ดินออกจากรถก่อนเมาะ นั่น เกะกะไหล
นี่เอารถออกก่อน
อืดอ่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยใจตุ้มๆต่อมๆเลยอีสัน
เบาแล้ว
เคลียร์ออกอ่ะ เคลียร์ออกก็เคลียร์ออก ก่อน เขาสิให้เขาไปส่งซิกบอกว่ายกดำบ่นี่
ด้านล่างเลยหรือเปล่า นั่นตรง ใกล้ๆไฟท้าย
โอ้ยเฮียสาเฮียสาระวังเด้อเฮียสาเด้อ
เกียร์เดินหน้า
อึดอึดไปเลยลูกไปไป อึดโอ้ดับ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  เออ พอพอ โอ้
นี่นะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมัน ฝาท้ายเด้อล่ะถ้าเบิ่งฝาท้ายเด้อ ที่ไร
อะไรเนี่ย
โอเค แบบไร ไปยังไงต่อ ส่งซิกมาดู
แล้วอันนั้นมันใส่ขึ้นเดี๋ยวบ่คะ
บ่ฮู้แล้วมันเบียวเด้อลูก
บ่
เออคุณ ฟ้าไทย อีละ
ไปไม่ได้เลย
เฮาเงียบไปอีกก็ได้เด้อลูก
อีแม่ระวังข้างหลังเด้อมันเป็น
เนี่ยมาถึงแล้วขอสักหน่อยเถอะ
ป้าติโทอีพอ จะเบาได้เบา
รอได้ปะ อย่าอย่าอย่าแม่แม่
รถเยอะรถเยอะ
มันไปบ่ได้ เพราะว่าอยู่ดากมันก็แม่นผ่าน มันสิเอาดากเจ้าบึงไปได้ล่ะ
ใช่เลย
โอ้
อย่าเด้อหัวหน้าจร๊ยอย่าเด้อ
โอ้ย
กินน้ำลงกินน้ำก่อน กินน้ำใจเย็นกินน้ำใจเย็น
จวกต่อออกมาสนะ
เอาออกไหมดันดินไหม
ใช่ไหมเอออ่ะกันกะกันสัน
เอาออกมันเป็นเหล็ก
เออ เอา จังใดก็ไปโลด ไปได้ก็ไปโลดเด้อ โอ้ มาเด้อคนเอ้ย
เป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรา เออน้องเจ๊ค่ะ ตำรวจดู
เออ
เอ๊ะอย่าเพิ่งมาจอดดูเด้อเดี๋ยวเดิน
กำลังเบาโทรศัพท์อยู่พี่น้องค่ะ คน ไป เอาเบาก็เบาไป โอ้ย จ้า
ช้าไป
กิน
เดี๋ยวนี่ไอ้เจ๊
<laughs> เฮีย เรียกกินไอติมเหรออ๋อนี่เรียกกินไอติมใช่ไหมนี่
ไปมาเลยมาเลย
อ๋อนั่นแหละนึกว่าแต่เรียกเหมือนเรียกถามมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แซวเฮียซานนิดหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ
เสียหายเนาะ
ไม่ไป เพราะเราจะกินไอติม โอเคค่ะหัวหน้าชอย
ใส่เยอะไม่ได้
อันนี้ของหนูอันหนึ่ง
เอาเลยครับเอาเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
บอสใหญ่ใจดี
หายความร้อนก่อน
โอ้ ขอให้ใจเย็นๆใช่ไหมให้ใจเย็นๆ
มีอันละบาทไหมพ่อค้า
เฮ้ย
หนอ
พักเครื่องไปในตัว
หาที่อันละบาทตรงนี้แล้วมีแต่5 บาทนี่
เออ
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ขอจบ
อิ
ป๋ามีค่าเด้อ
โอ้ยฝามีค่าติ
เป็นแค่แรกเลยอ่ะฮะ
โอเค
เอ้ยสองอันแล้วเดี๋ยวอีกอันหนึ่งเรากินฟรี
ใจ
นะ
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งเรากินฟรีแกป๋าให้
แม่บอก
เอาติอีกอันหนึ่งได้กินฟรี
ของผมช็อกโกแลตมีไหม
นี่เอาอันนี้แหละเอาจังซี่ละเอาอีกอันนึงเอาแบบนี้เด้อจะได้กินฟรีอันนึง
ครับเฮ้ยเฮ้ย
ช็อกโกแลต
มานี่มา
เขาบ่กิน
อ้าวช็อกโกแลต
นั่นได้สามอัน
อันนี้เอาไหม
เอามาแกะฝามาได้อันหนึ่ง
เอา
เอาเลยเขารวมไปเลย
เนี่ยเอาฝามา
นี่เอาฝานี่มาอีกฝาหนึ่ง
เนี่ยเอาฝากลางไม่เขา
กูไม่เคยดิมีจะฉีกทิ้งเลย
ก่อนเฮาก็บ่เคยเฮาก็สิได้กินอันนึง
นี่ไม่มีอะไรเลย
กระสามก็สิเอามา
เอาไปให้เขา
วานิลามา
สี
เอาสีอะไร
yes yes ดูได้กินฟรี
อ้าว
เฮียจ่าย75 บาทแต่ได้กิน100
100 บาทแล้วเอาไปทำไมให้5 บาท
ไม่
ไม่เก็บไว้แค่วันอังคารหน้าหมดเขต
ห่วยให้5 บาท
ให้ครบ5 บาท
อะไรให้ครบ5 บาท
ให้หมายถึงว่าให้ไอติม5 บาทอันหนึ่ง
เอาฝาเดียวนี่นะ
บาทเดียวมา
โอ้ตีโอเค
เสียดายของ
เอามาเอาไอติม5 บาทนะ อ๋อจีโท
ไหน
นี่
อันนี้เรื่อง 5 บาทไหม
ได้อีกไม่
ไม่ต้องเพิ่ม
ได้ไอติม5 บาท
เอ้านี่แหละ
ก็ไม่รู้สิเขาบอกให้กินเราก็กินสิ เอา
ช็อกโกแลต
ไม่ให้ช็อกโกแลตแล้วให้วานิลา
เอาดิ
ไหน
นี่ อ้าวเพราะว่าขโมยฝาไปแล้วจะได้ไอติม5
เขาแก่แล้วเขาแก่แล้ว
บาท
อ๋อ
แกะแล้ว
พ่อค้ายัดเยียดเราก็ต้องกินไปวานิลาก็เอาเนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์เด้อเฮียสา ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฮียสาด้วยนะคะโอเคค่ะไปเบิ่งดากก่อนเสียดากไปหลายปันได ฮะ เสียดากไปหลายปันได
นี่อยู่นอกครับ
ฮะเสียดากไปหลายบ่
อ๋อ
บ่
มันโดนโตนี่
เอ้า มันเป็นต่อเหรอ
ต้นนู้น
อบต.สวัสดีค่ะ โอ้
รถจังไดรถ
ฮะ
รถจังไดรถ
ว่าได้ตั้งใจ ว่าได้ตั้งใจ
มีหยังมาฝาก ไอติมครับพี่น้อง
ว่า
ทางด้าน
เฮียสา
เฮียสาครับ
บอสใหญ่ใจดี
ใหญ่ใจสปอร์ต
เฮ็ดจังไหนล่ะที่นี่ แต่บ้านเตะบ้านเด็ดบางเองเกลือเต๋อเยอะทำไมเกลือ นี่
เออมอไซค์ค่ะ
ใส่
โอ้มา ค่อยสิกดลงล่ะที่นี่
เราหายใจเลย
มันได้ยังอยู่เรื่อง
ยศได้
บอกเป็นยังนี่รอย
ไอ้มัดลง
ไหนรอยมันรอยที่ลงงานรอย
ไม่แต่ถ้ามันอยู่อย่างนี้มันก็จะดีกว่าไหมดีกว่าถอดไหมล่ะ
วิ่งกิโลของเงิน
หรือว่าจะเอา
ต้องนันกลับมานี่
ไม่แล้วถ้าเกิดเอาบุ้งกี่กดตรงนี้ลงได้ไหมล่ะ
กดบาทเลย
กดลงเงี้ยนะ
กดมือเตะเอา ลบกรรมการ
ไม่ได้ เพราะว่า
เออไป เกะโกะอยู่ที่บ่อไป
แดด
เกะโกะที่บ่อ
ก็ฝากพี่น้อง
โอเค ทุกคนคะ ก็ ถือว่า เจ็บป่วยพอปานกลางนะคะเจ็บป่วยพอปานกลางนี่ค่ะเจ็บ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ว่าหนักบันไดดอกแต่ปานกลางค่ะทุกคนค่ะ โอเดา เนาะ ไม่ได้ตั้งใจเนาะ ใครสิอยากให้มันจมผู้สิใดอยากให้มันเป็นเนาะค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะพี่ใหญ่ที่มาช่วย ยกน้องนะคะ โอเคอ่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ